สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับก้นลายทีวีวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดของผมเองนะฮะคือย่ามันก็ได้ทำคลิปแบบ แนวแนว Happy Birthday เพื่อนเนาะมันเหมือนมันมี challenge หรือว่ามีอะไรคอนเทนต์ให้ผมทำเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะคือย่ามันเป็นเพื่อนที่สนิทมากับผมประมาณห้าปีหกปีได้แล้วฮะ
เอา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 
<laughs> คือเหมือนมันมันจะแกล้งผมหน่อยๆนะทุกคน
เอาชนประกันแล้วชนประกันแล้วปาด ปาดปาด
เออโอ้โหโคตรพลาดอะ
ปาด ปาด ปาด
ช็อตนี้อย่างอายโวยวายไว้ก่อนไงโวยวายไว้ก่อน ดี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 
เนี่ยเขาจะพาทีมชนะและรับรางวัลของขวัญวันเกิดได้หรือเปล่า ก็สามารถ Happy Birthday พี่ปอนได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยหรือว่าจะด่าก็ได้เพราะมันปากดี ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยตอนนี้ใน
เดี๋ยว ผมขออธิบายก่อนนะทุกคนไอ้สาเหตุที่ผมปากดีหรือว่าหัวร้อนนะ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักไอ้ย่ามากกว่านี้คือมันกวนตีนจริงๆนะทุกๆครั้งไม่ว่าจะอัดคลิปหรือไม่อัดคลิปไม่ว่ามันจะทักแชทหรือว่าคุยใน Discord มันกวนตีนแบบสุดยอดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอน้องคนหนึ่งมาแล้วแล้วปากมันอย่างแซ่บเลยไอ้ย่าเนี่ยมันปากอย่างสุดยอดมาเลยเลยโดนด่าไงแต่ตัวจริงของผมผมเป็นคนพูดหวานนะครับเป็นคนสายหวานนะฮะทุกคน
ใน Discord เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประชากรผู้เล่นเยอะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเลือก line up ของเขาก่อนนะครับเขามีสิทธิ์ทุกอย่างเลย มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้เล่นในวันนี้ แต่ว่าต้องมีผมด้วยนะ
ก็ย่ามันให้ผมเลือกอ่าเพื่อนมาเล่นนะฮะว่าจะเลือกใครมาช่วยทีมบ้างซึ่งผมเองก็ไม่รู้เลยว่าใครเนี่ยถนัดตัวละครไหนเพราะทุกครั้งที่ผมอัดคลิปเนี่ยมีหน้าที่แค่แบบเล่นสนุกสนุกแล้วก็โวยวายด่าย่าไปวันๆเพื่อให้ได้คลิปเพื่อให้คนผู้ชมเนี่ยดูแล้วก็สนุกไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าพอเข้าเกมแล้ว
นี่เป็นห้าตำแหน่งที่ปอนเลือกมามีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับทุกคน
ผมจะไม่ข้ามนะครับผมจะไม่ข้ามโฆษณาของย่า
ปอนเล่นแท้งผมเขาให้เล่น sup นะ sup ตัวไหนบอกมาก่อน
ไอ skin ไก่กระป๋อกอะ
คือทุกคนผมมาเห็นย่ามันเล่น sup อะตัวที่มันเล่นเก่งที่สุดนะสำหรับความคิดผมอะและมันกวนตีนที่สุดคือตัวซิปไอ้ skin ไก่กระป๊อกกระป๊อกอะซึ่งผมเองไม่ คือไม่กล้าให้มันเล่น carry เว้ยเพราะผมกลัวว่ามันเล่น carry เลยมันจะแกล้งเว้ยคือเอาใจใจเลยนะใจกูกูก็อยากได้แหละ skin ตั้งสอง skin เนาะ ก็เลยกลัวว่ามันแกล้งแต่สุดท้ายก็เดี๋ยวยูดูกันไปก่อนสักพักในเกมนะฮะในเกม เดี๋ยวยูดูช็อตนี้นะทุกคน
ช็อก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 
คือมันบอกผมว่าให้โชกโชกโชกเข้าไปอะกระโดดปุ๊บกระโดดปุ๊บมัน <laughs> ผมอาจจะพลาดเองอะแล้วมันก็หัวเราะเห็นปะแล้วมันก็ถอยออกมา
กูเข้าไม่ได้
เออมันแกล้งผมนะทุกคน
มึงลึกเกิน ถ้ากูไอ้ปอนเพื่อวันเกิดตัวเองมึงเต็มที่หน่อย
<laughs> ตอนแรกผมจบเกมแล้วนะทุกคนจบเกมแล้วผมคิดในใจว่ากูไม่ได้แน่นอน skin แต่ก็ไม่เป็นไรให้ได้เล่นกับเพื่อนเพราะผมเล่นกับมันบ่อยมากและ ROV เนี่ยถ้าไม่มีย่าไอ้พวกนี้ผมจะไม่เข้าเล่นเลยเพราะช่วงนี้ผมก็จะติดโปรเจกต์ของปอตรีอยู่นะครับสาเหตุที่ช่องเนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่านั่นแหละผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะทำคลิปนั่นเองเพื่อให้ทุกคนดูนะแต่หลังจากนี้ไปมันจะปิดเทอมแล้วทุกคนผมจะหมั่นทำคลิปแล้วก็หลังคลิปนี้ที่ออกไปเนี่ยผมจะแกล้งไอ้ย่ามันเพราะมันแกล้งผมหลายคลิปแล้วเว้ยต่อให้มันเป็นวันเกิดผมก็จริงแต่มันก็แกล้งผมอยู่ดีอะทุกคนแต่ก็ต้องขอบคุณมันนะฮะมันเป็นน้องคนหนึ่งที่ผมรักมากเลย
ตัวแรกที่เขาเลือกคือ
มึงฟังนะ raz มวยไทย
<laughs>
มึงดูนะกูสะอกให้โอกาสมันให้ skin มันมันให้มันเลือก
คือผมอยากได้ raz มากอะทุกคนเพราะว่า raz ผมไม่มีมันตั้ง สองพัน คูปองอะผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นอะทุก
โอเคแรดจัดให้ Happy Birthday
คน อ่ะ
เปี้ยงไปแล้วคูปองหนึ่ง
แล้วก็อีก skin หนึ่งอะคือผม
อีกตัวหนึ่งอะเอาแรดสองตัว
ผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรชนะแนะนำมาว่าลองเอาตัวที่เราอยากเล่นไหมอะไรแบบนี้แหละก็ราคาลดลงมานิดหน่อยแต่มันก็แพงอะเนาะหน้าตัวไอรีอะตัวไอรี
อ่าไอริ
ตัวไหนก็ได้ที่ที่กูเล่นอ่ะเอ้ยกูอยากได้ไอรีว่ะ
ไอ ไอริ ultimate ก็สอง skin ที่ปอนเลือกมาก็จะเป็น raz มวยไทยนะครับ สองพัน คูปองกับไอริซากุระฟูบุกินะครับ
ไอริ
หนึ่งพันสองร้อยคูปองครับ
ที่จริงนะเว้ยผมเลือก raz มวยไทยกับ skin อีกหนึ่ง skin ไอ skin สงกรานต์ของทูเลนนะทุกคนไอพันสี่ร้อยห้าสิบคูปองอะแต่ว่าในใจหนึ่งก็โอ้โหเฮ้ยแม่กูนำทีมแพ้แล้วกูจะเอาแพงกว่านี้อีกก็ไม่ได้เนาะแต่ว่าขอแพงๆไว้หน่อยนะเพราะผมก็ช่วยมาทำคลิปเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมรู้จักย่าตั้งแต่คลิปไหนๆ จากคลิปเริ่มต้นของไอเนี่ยเลยแคนตาลิบันที่ทุกคนได้ยินเขาว่าพอยแบงค์อะครับย่าตาลิบันก็คือเริ่มต้นที่ไอ้นี่เลยปะวอลแคน อี พี หนึ่งเลยผมเล่นเป็นตัวที่มีชื่อว่าเนี่ยนะ ที ที เอส โอ วาย วาย เค เค มันเป็นรหัสน้องชายนะครับผมเล่นมันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหกอ่ะทุกคนคิดดูส่วนปีนี้ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบ เลยใช่ไหมสี่ปีแล้วเล่นกับมันมาแต่ผมรู้จักมันก่อนหน้านั้นประมาณไม่กี่เดือนหรอกมันกว่าจะมาทำไอ้เนี่ยผมรู้จักมันตั้งแต่หลักหลักพัน sub อ่ะยังไม่ถึงพัน sub อ่ะเอ้ยผมมีอะไรจะเล่าอีกอย่างหนึ่งทุกคนคือเมื่อก่อนอ่ะไอ้ย่าตอนมารู้จักผมผมรู้จักมันในใหม่ๆมันจะมีโปรแกรมที่อะไรวะ คล้ายๆ Discord อ่ะผมจำไม่ได้ว่าโปรแกรมอะไรแต่มันอ่ะโกหกผมเว้ยว่ามันอ่ะเป็นพี่ผมซึ่งผมอ่ะแก่กว่ามันตั้งประมาณสองปีอ่ะและมันโกหกว่ามันอ่ะแก่กว่าผมผมเรียกมันพี่ย่าพี่ย่าพี่ย่าเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีอ่ะทุกคน กับการที่มันหลอกผมผมเพิ่งมารู้ก็ตอนประมาณมห้ามหกอ่ะว่าย่ามันเป็นน้องผมดูมันกวนตีนขนาดไหนคือมันกวนตีนตลอดเลยจริงๆผมเลยด่ามันไงมันลงทุนมากนะครับทุกคลิปที่มันทำมันลงทุนหมดเลยและทุกคลิปที่อ่ามันชวนพวกผมมีผมมีชนามีแบ็กมีอะไรพวกนี้มาทำอ่ะไอ้ย่ามันลงทุนให้หมดเลยนะพวกผมไม่ส่วนน้อยมากที่พวกผมจะลงทุนเองคือย่ามันเต็มใจที่จะทำคลิปให้คนทุกคนดูแล้วก็อีกอย่าง คลิปมีคลิปนี้แหละเป็นคลิปแรกที่อ่าส่วนใหญ่น้องๆที่ติดตามไอ้ย่าตั้งแต่หลักพัน sub จะรู้จักผมนะก็คือพีบีวิ่งหนีปอนเด็กอัจฉริยะปอนก็คือผมเองนะครับผมชื่อปอนเดี๋ยวมาดู
จับด่านนี้นะครับด่านใหม่ก็คือเราจะเล่นกันด่านนี้ประจำนะครับโดยเราจะให้น้องปอน ไล่นะครับ
ทุกคนได้ยินไหมมันบอกว่าให้น้องปอนเป็นคนไล่ทุกคนเข้าใจไหมนี่ปีสองพันสิบเจ็ดนะ มันคือมัน มันมันหลอกผมประมาณหนึ่งปีจริงๆทุกคนผมไม่ได้พูดเล่นคือแม่งมันหลอกว่ากูเป็นพี่มึงนะปอนมึงต้องเรียกกูว่าพี่ย่าและผมเรียกมันว่าพี่ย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 ่าตลอดเลยทั้งทั้งที่แม่งมันอายุน้อยกว่ากูสองถึงสามปีอะและแม่งโคตรกวนตีนไอ้ย่าเนี่ย
มี skill ในการไล่ค่อนข้างสูงเพราะว่าตัวเขาวันนี้มีประสิทธิภาพในการไล่มากเอามึงเปลี่ยนตัวแล้ว
คือมันหลอกให้ผมใช้ตัวอ้วนไว้ผมจำได้และมันใช้ตัวแบบตัวสีดำอะไรแบบเนี้ย
อ้วนเป็ดอะไรแม่งยิกตัว
มึงไม่ใช่ตัวอ้วนอ่ะ
<laughs> ดำปืด ก่อนที่จะไปชมอะไรกันต่อนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนฝากกดติดตามเพจที่มีชื่อว่า โซดิสทีวี ไว้ด้วยนะฮะ ซึ่งจะมีผมและเพื่อนผมเนี่ยมาคอยไลฟ์สดเกือบจะทุกๆวันนั่นเองมาเล่นทั้ง ROV แอล แอล Y Rift ใน mobile แล้วก็ที่สำคัญจะมีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่มาเล่น Call of Duty นะครับ Call of Duty ในคอมที่ซื้อของ War War อะไรนะ War War อะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้ละ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมว่าผมได้ อะไรมาบ้างจากไอ้ย่านะครับในของขวัญวันเกิด ซึ่งต้องขอบคุณมันอย่างมาก เพราะมันมี skin ที่ราคาสูงมาก ใครที่ดูคลิปไอ้ย่าแล้วรู้ว่าผมได้ตัวละครอะไร ก็กดคอมเมนต์ไว้ได้แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม Happy Birthday ผมนะครับทุกคนวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาวันเกิดผมนะใครเกิดวันเดียวกันก็ขอให้โชคดีร่ำรวย ใครที่เป็นผู้ติดตามทั้งของอาย่าและของผมก็ขอให้มีความสุขตลอดไปเลยนะครับ ปีนี้ผมไม่ขออะไรมาก ผมขอแค่ให้ทุกคนมีความสุขกับการที่พวกผมและย่าทุกๆคนทีมงานของย่าและตัวของผมเองและช่องก้นลายtv เนี่ยทำคลิปสนุกๆและเพื่อนๆทุกคนหัวเราะยิ้มได้ผมก็พอใจแล้วเดี๋ยวมาดูดีกว่าผมยังไม่รับ skin ทีนะว่ามันแจก skin อะไรมาบ้างแต่ผมจำได้ว่ามีทั้งหมดสาม skin นะฮะที่ย่ามันให้ผมนะแต่มันลงคลิปแค่สองนั่นเองทุกคน skin แรกจะเป็นตัวคิกเน็กของไอตัว เอ ไอ ซี คือราคาเก้าสิบเก้าคูปองนะฮะอ่ากดรับไปเลยมาถึง สวยไหมสวยไหม ว้าว แล้วก็ skin ต่อไปที่ผมอยากได้มาตลอดแต่ผมไม่เคยเติมถึงมันเลยเพราะมันสูงมากผมเติมสูงสุดนะครั้งละประมาณเดือนหนึ่งอ่ะไม่เกิน หนึ่งพัน ซึ่งตอน skin นี้เข้ามาตอนนั้นผมก็คงจะเริ่มหมดตังค์แล้วแหละทุกคนเพราะเมื่อก่อนผมเติมไปเยอะหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยเติมแล้วนะฮะ อ่าจะเป็นซากุระฟูบุกินั่นเองนะฮะ โอ้ยแม่งช่างพลิ้วซะเหลือเกินแม่สาวน้อยของพี่ โอ้ <laughs> น่ารักจริงๆแล้วก็ skin สุดท้ายอุ้ยมันได้กรอบด้วยเมื่อกี้ใช่ไหม skin สุดท้ายคือ skin ที่ทุกคน หมายปองนั่นเองนะครับ คือ skin raz มวยไทยที่แพงที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้มันมาในครอบครองแล้วนะฮะทุกคนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็ติดตามย่าตาลีบันไว้ด้วยนะฮะไม่ว่าผมจะอาจจะไม่ได้ทำคลิปลงในช่องตัวเองก้นลายtv แต่ผมก็ไปทำคลิปลงในช่องย่าตาลีบันบ่อยๆนะส่วนคำพูดคำจาอะไรที่มันหยาบคายเนี่ยมันเป็นแค่ character ของผมเองนะครับตัวจริงก็ไม่ได้หยาบคายถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยความที่เล่นกันในบรรดาเพื่อนฝูงนะก็สนุกสนุกก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็อยากจะขอบคุณย่าตาลีบันแล้วก็น้องๆทุกคนทั้งที่กด sub ผมและกด sub ไอ้ย่าไว้ว่าที่ใส่ที่ผม มีทุกวันนี้ได้มี skin แพงๆมีอะไรมาเล่นสนุกกับไอ้ย่ามี การทำช่องมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนี่ยล้วนมาจากหนึ่งมาจากย่าตาลีบันแล้วก็ถ้า ถ้าไม่มีน้องๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถเกิดย่าตาลีบันขึ้นมาได้ถูกไหมก็อยากให้กดติดตามพวกผมทั้งคู่แล้วก็ทุกๆคนชนะอะไรพวกนี้ไว้ทุกๆคนนะฮะเดี๋ยวพวกผมจะมาทำคลิปดีๆหลังจากนี้แต่ใครอยากให้ผมแกล้งไอ้ย่าคอมเมนต์ไว้นะทุกคนผมอยากแกล้งมันจะจะขาดแล้วแต่ผมไม่มีข้ออ้างที่จะแกล้งมันเว้ยส่วนคลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับที่รับชม